สวัสดีวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 สวัสดีทุกคนที่มีความรักและชื่นชอบในตัวเลข ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoLucky ช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกของตัวเลขและโอกาส ที่นี่เราจะใช้คณิตศาสตร์ สถิติ และพลังของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อวิเคราะห์และทายผลลอตเตอรี่กัน วันนี้วันที่ 27 นะครับ หลังวันหวยออก วันนี้เราจะมาตามผลของหวยลาวกัน เมื่อวันที่ 25 ผมได้ให้ตัวเลขไป 20 ชุด ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาตามผลกันนะครับ ผลของหวยลาววันที่ 26 พฤษภาคม ตอนนี้ผมได้เปิดเว็บไซต์มาแล้วก็เข้ามาดูที่หวยลาวของงวดวันที่ 26 นะ เลขที่ออกคือ 682146 นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นตารางการสรุปผลที่ผมเคยให้ไป เราจะไล่กันทีละหลักนะครับ ตั้งแต่หลักขวามือจนไปถึงหลักซ้ายมือนะ ก็คือหลักที่ 1 จนถึงหลักที่ 6 เรามาดูหลักที่ 1 ก่อนแล้วกัน 6 เราจะมาตรวจเทียบดูกับวิธีการคำนวณแบบแมทริกซ์เนาะ หลักหน่วย หลักที่ 1 6 6 6 6 6 6 ไม่มีเลย หลักที่ 2 เป็น 4 นะครับ ของผลหวยลอตเตอรี่ หลักที่ 2 เป็น 4 มาเทียบกันดูแบบแมทริกซ์สิ 4 4 4 4 4 4 4 ไม่มี หลักที่ 3 เป็น 1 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 ไม่มี หลักที่ 4 เป็น 2 2 ไม่มี 8 หลักที่ 5 เป็น 8 ตัวนี้เป็น 2 2 2 2 หลักที่ 6 เป็น 6 ในแบบการคำนวณแบบแมทริกซ์เป็น 7 หมดเลย สรุปแล้ว แบบแมทริกซ์นี้ไม่มีตรงเลยครับ สักตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในแบบ frequency แล้วกัน หลักที่ 1 6 ในแบบ frequency คือ 9 ทั้งหมดเลย ไม่ตรง หลักที่ 2 เป็น 4 ในนี้หลักที่ 2 เป็น 1 หมดเลย หลักที่ 3 เป็น 1 หลักที่ 3 ในแบบ frequency ก็เป็น 1 ถูกมา 1 ตัวนะครับ ในเลขลำดับที่ 6 ถูกมา 1 ตัวนะเนี่ยถูกหลักที่ 3 มา 1 ตัว ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ถูกแล้วนะ หลักที่ 4 เป็น 2 9 9 9 9 9 9 9 4 9 9 ไม่ถูกครับ หลักที่ 5 เป็น 8 3 3 3อ๋อมีถูกนี่อีกตัวหนึ่งเนาะ9 3 3 3 3 8อ๋อมีถูกตัวนี้อีกตัวหนึ่งหลักที่ 6 เป็น 6 7 2 7 7 7 7 2 7 5 2 สรุปแล้วก็ถูกแค่หลักเดียวนะครับ 3 ตัว 3 ชุดนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้มีผล อะไรเลยนะครับ ถ้าถูก 2 ตัวท้ายนี่ก็ยังว่านะ ก็อย่างที่ว่าแหละครับ เปอร์เซ็นต์ในการโอกาสที่จะถูกมันน้อยมากเลยเลข 6 ตัวเนี่ย ทศนิยม 3 จุดนะ ก็ เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ ก่อนจากกันนะครับ หวยหรือลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มแบบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีวิธีการคำนวณด้วยวิธีใดที่จะให้ผลลัพธ์ได้ตรง 100% และเราก็ไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ให้ท่านได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นกันเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ เจอกันใหม่งวดหน้าครับ สวัสดีครับ